สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถ SUV นะคะ ตอนนี้จะเป็นรถ SUV ที่ปีใหม่ ๆ นะคะ ของแบรนด์มิตซูนะ ตอนนี้เรามาดูข้อมูลกันก่อนนะคะ ตัวรถนะคะมิตซูปาเจโร่ตัวนี้จะเป็นปีผลิตปี 23 นะคะ จดทะเบียน 24 นะคะ ตัวรถนะคะจะได้โฉมใหม่เลย แล้วก็หน้าใหม่โฉมปัจจุบันเลยนะคะ ตัวไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน ตัวไฟนะคะ ตัวไฟจะเป็น ไลท์นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟนะคะ ไฟ LED นะคะส่องสว่างกลางคืน แล้วก็เซ็นเซอร์ ตัวนี้มีให้นะคะข้างหน้าเลย แล้วก็จะได้ชุดแต่งรายละเอียดตัวรถนะคะ ตัวมิตซูปาเจโร่ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นElite Edition นะคะ ตัวท็อปสุดขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ตัวรถนะคะ ภายนอกจะเป็นสีขาว ได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวท็อปของขับเคลื่อน2ล้อเลยนะคะ ข้อมูลนะคะ นี่ได้ชุดแต่งแล้วก็ยางนะคะ ดอกเต็มๆล้อนี่ค่ะติดตั้งมาจากศูนย์เลยนะคะล้อแม็กนะคะ ติดตั้งมาจากศูนย์เลย เดี๋ยวเรามาดูปียางกันก่อน ปียางนะคะ ปียางปี 22 นะคะ สัปดาห์ที่ 16 นะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถก็จะเป็นโฉมออกใหม่ล่าสุดเลยตอนปัจจุบันนี้นะคะ สีขาว อ่ะบันไดขึ้นลงสบายเลยนะคะ Elite Edition ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว minor โฉมปัจจุบันฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว ตัวนี้นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าสามารถใส่ของได้เยอะด้วย เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์หลังเขาก็มีให้นะคะ ตัวรถรับประกันเลยคันนี้ก็คือรถเดิมๆไมล์ไม่เยอะด้วยนะคะ ไมล์แค่ประมาณ 50,000กว่าโลเองนะคะท้ายเดิมนะคะ ภายในนะคะ สภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ตัว Elite นะคะ ตัวภายในก็จะเป็นเบาะสีแดงเลือดหมูนะ ตัวรถ รถหน้าสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน ขึ้นลงสบายเลยนะคะ ตัวจอนะคะออกแบบมาค่อนข้างจะล้ำจอดูหนังฟังเพลงได้นะคะ ภายในสะอาด ตัวรถเดิมๆเนียนๆเลย ใครหารถปีใหม่ๆ ราคาหายจากป้ายแดงเยอะก็แนะนำตัวนี้อีกคันหนึ่งนะคะ ของแบรนด์มิตซู เรามาดูกันก่อน ภายในหรูมากเลยนะคะขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เขียนเลยปาเจโร่นะคะ สปอร์ตรุ่นนะคะ Elite Edition แล้วก็กล้องนะคะ บันทึกเสียงเป็นกล้องหน้าได้ด้วยนะคะ ตัวประวัติก็คือเข้าศูนย์ตามระยะเลยนะคะ ไมล์ไม่เยอะ ไมล์น้อยด้วยคันนี้นะคะรถเดิมรถสวยรถเนียนเลยนะคะคันนี้ เรามาดูก่อน ให้ดูสดๆเลย เพราะว่ายังไม่ได้ ตัดวิดีโอเลยนะคะคันนี้ที่ปัดน้ำฝนอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ปัดน้ำฝนอันนี้เขาก็มีติดตั้งออกแบบมาค่อนข้างจะล้ำเลย ตัวภายในนะคะ ภายในคอนโซลพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ มีเซ็นเซอร์ sensing นะคะคือให้ไม่ให้ขับออกนอกเส้นทางได้ด้วยตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้สั่งการในรถได้ รับโทรศัพท์ในรถได้ แล้วก็เลขไมล์นะคะ เลขไมล์ไม่เยอะด้วยเลขไมล์แค่50,000กว่าโลเอง บอกระยะทางการออกนอกเส้นทางของตัวรถนะคะ เซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็มีเบรกอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ รถสวยรถเดิมเลยคันนี้จะเป็นตัว Elite Edition เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ 2.4 ตัวดีเซลนะคะขับเคลื่อน 2 ล้อโฉมปัจจุบันเลยท่านใดที่หาราคารถราคาห่างจากป้ายแดงเยอะแล้วก็รถใหม่ๆไม่น้อยๆตอนนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ 998,000 สนใจทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแปะเบอร์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ